สวัสดีค่ะ สตางค์ค่ะนรุจีวิศวนาถ G10 ค่ะ อายุ 19 ปี ส่วนสูง 160 เซนติเมตร น้ำหนัก 45 กิโลกรัม ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหลักสูตรนานาชาติค่ะ คิดว่าจุดเด่นของสตางค์นะคะ ก็คือรอยยิ้มแล้วก็ความร่าเริงสดใสค่ะ ส่วนความรู้สึกที่ได้มาถ่ายแฟชั่นในวันนี้นะคะสตางค์ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะทำผลงานชิ้นนี้ให้ออกมาดีที่สุดค่ะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้สตางค์ด้วยนะคะ G10 ค่ะ
Estou aqui, minha saudade é a ti. Amor, paixão, pura emoção, tudo no meu coração.